นี่พวกเรามีคนถามพี่กิตว่าทำงานมาหลายปีมากๆแล้ว แต่ไม่เคยยื่นภาษีเลยเนี่ยทำยังไงดี อันนี้ก็ต้องบอกเนาะว่าแบ่งเป็น2เคสเนาะเคสแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่ารายได้ที่เราได้เนี่ยมันไม่ถึงขั้นเกณฑ์เสียภาษี อันเนี้ยก็ไม่น่าจะมีผลอะไรเนาะเราก็แค่ไปยื่นให้ทางสรรพากรแค่นั้นเองว่าเรามายื่นแล้วนะจ๊ะ อันที่2เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ยื่น แต่มีเกณฑ์จะต้องจ่ายภาษีเพิ่ม หรือว่าจะต้องจ่ายภาษี แล้วไม่ได้ยื่นเนี่ยแน่นอนว่าอันเนี้ยถ้าเราไปยื่นที่สรรพากรเนาะเราก็ต้องจ่ายภาษีอย่างแน่นอน แล้วก็มีคำถามถามถัดมาว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยเขาจะตรวจภาษีย้อนหลังเราหรือเปล่า อันเนี้ยพี่กิตบอกเลยนะว่าไม่รู้ครับ เพราะสรรพากรเขาอาจจะตรวจสอบย้อนหลังก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรวจย้อนหลังก็ได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของสรรพากรเลย บางคนก็โชคดีเนาะไม่โดนย้อนหลัง บางคนก็อาจจะแย่หน่อยนั่นเอง แล้วข้อดีของการยื่นภาษีมันมีอะไรหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าถ้าเรายื่นภาษีเนี่ยสรรพากรสามารถตรวจสอบย้อนหลังเราเนี่ยได้ 2 ปีเนาะแต่ว่าสูงสุดได้ถึง 5 ปี แต่ถ้าเราไม่ยื่นเลยแล้วสรรพากรตรวจเจอเนี่ยว่าเราต้องจ่ายภาษีเนี่ยเขาสามารถย้อนหลังได้ถึง 10 ปีเลยทีเดียว รวมถึงค่าปรับเงินเพิ่มที่สรรพากรเขาจะคิดเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะถึงเกณฑ์เสียภาษีหรือไม่ถึงเกณฑ์ก็ตามพี่กิตแนะนำนะว่าให้ยื่นภาษีเถอะเนาะเราจะได้สบายใจนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาษีบ้านเราบ้าง แสดงความคิดเห็นกันมาเลยที่ข้างล่างนี้นะ